เข้ามาเรียกเข้ามาครับ
มาละมามามาหำมามา
มาดูผู้ชายสองหำครับ
สี่หำ
<laughs> วันนี้เรามาตั้งบูธอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะครับ
ตั้งบูธเลยเหรอโหมันอลังการนะตั้งบูธมันตั้งในห้างนะตั้งบูธเนี่ย
ตั้งบูธ ออกอีเวนต์วันนี้ออกอีเวนต์
อ๋อออกอีเวนต์เหรอ
เขาเหมามา วันนี้มาขายที่นี่ครับ
ที่ไหน
โรงเรียนวัดเชิงเลน
โรงเรียนวัดเชิงเลน
ถ้าหน้าโรงเรียนนะเด็กๆส่วนใหญ่จะคุ้นกับเมนูนี้ มันจะเป็น คล้ายๆไก่
อือฮึ
ชุบแป้งทอด
อ่าฮะอ่า
ไม้ประมาณเท่านี้
อ่าฮะ
เนี่ยแล้วก็ไม้ละ5 บาทอยู่หน้าโรงเรียน
อือฮึอืม
จิ้มซอสมะเขือเทศ
อือฮึ
นี่เลิกเรียนนะโหหิวนะไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่ง
ก็ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มแล้ว
ต้องสัก 3 ไม้
สักสามไม้
15 บาท
โอ้โห
อยู่เลยแต่ว่ามันจะเย็นๆหน่อยนะหน้าโรงเรียนอ่ะแป้งมันทอดไว้นานแล้ว
แล้ว อ๋อ อ๋อพอเขาทอดไปนานใช่ไหม
ไม่มีใหม่ๆไม่มีใหม่ๆเลยพี่นาเคยเรียนหนังสือใช่ไหม
อ่าฮะ เคยดิมึงถามอะไรแปลกๆ
โอเค มีไหมหน้าโรงเรียนมีขายอย่างงี้ไหม
ไอ้นี่ ถ้าอย่างนี้ไม่มีว่ะก็คือแต่ก่อนเขาเลิกเรียนก็คือกลับบ้านเลย
โอ้เหรอ
ใช่
อ๋อไม่มีอะไรขายเลยจ้ะ
ไม่มีนะจะกินส่วนมากกินกลางวันเขาเรียนก่อนจะปล่อยกลับบ้านก็ต้องมายืนแถวหมู่บ้านใครหมู่บ้านมันต้องมาร้องเพลงชาติต้องมาท่องสูตรคูณ
ใช่ เห็นไม่แต่เห็นแล้วเคยไปแล้วตรงนั้นมันชนบทมันจะมีอะไรมาขายล่ะ
อืม ใช่ใช่ ใช่
ไม่ใช่ตลาดซะหน่อย
ก็คือเหมือนเลิกเรียนปุ๊บเขาก็ให้จะคือรีบกลับบ้านเลยไล่กลับบ้านเลยไง
ใช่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 
ของขายจะไม่มีก็คือจะมากินก็มากินแถวในหมู่บ้านร้านค้าอะไรเงี้ย
อ๋อเรามากินตรงตลาดอะไรหมู่บ้านเนาะ
อือฮึแต่ถ้าอย่างเงี้ยบ่มี
มาเริ่มเลย
มื้อนี้สิยืนเบิ่งเด้อน้องเด้อ
โอ้โหมันยากอะไรวะกูถามจริง
อ้าวก็กูบ่เคยเห็นเนาะ
ๆทำซอยจุ้มยังยากกว่าอีก
กูเคยเห็นแต่อันไปรับเอารถตู้ไปรับนักเรียนนั่นบ่
<laughs>
อันมันขึ้นมาปุ๊บถึงไก่ถึงอันอีหยังก็เฟรนช์ฟรายถึงเป๊ปซี่มันมาเต็มกราบเลย
อ๋อมันซื้อมาใช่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  เฮ้ยพี่เคยมีรถตู้พี่เคยจับเด็กนักเรียนขายด้วยใช่ไหม
อุ้ยจับ <laughs> ดิไม่มีตังค์ จับ
จับเด็กนักเรียนขายเหรอ
ไปขายเลย
คนหนึ่งได้กี่บาท
โอ้คนหนึ่งได้เป็นหมื่น
<laughs> น้อยจังวะไอ้เหี้ย
เอา บ้า
ไม่ใช่รถตู้รับส่งนักเรียนแป้งเราใช้ ไหนๆเราก็มีหลายสูตรแล้วใช้แบบเผ็ดผสมกับแบบจืดด้วยเนาะ
เออ
มันจะได้มีรสชาติ
เอาสองรถ
สมัยก่อนที่ช่วงรับเด็กนักเรียนอ่ะ
อ่าฮะ
เด็กมันมีวีรกรรมอะไรมาทำอะไรบนรถเราบ้างไหม
อุ้ย เยอะโอ้ย
อ้วกอะไรเงี้ยมาทำกินอะไรหกไหม
ถ้าอ้วกนี่จะไม่มีแต่ถ้าว่า
เหรอ
อันนี้หลักๆคือทำพวก น้ำเป๊ปซี่น้ำอัดลมอะไรเงี้ย
หกเหรอ
ว้าย แล้วไอ้ผมพูดอะหนู ระวังระวังนะลูกเดี๋ยวมันจะหก
เราหกไหม
แม่งโคตรฟังอ่ะแม่งหกกันทุกคน
อ๋อ <laughs> อย่างเงี้ยแหละอยู่กับเด็กก็ต้องทำใจ
เฟรนฟรายที่ใส่ผงอะที่โรยผงที่ออกสีส้มๆอะไรนะ
ต้องมีบ้าง อ๋อ
โอ้โหพอมันลงรถไปเจ้าพระคุณลุนช่อง
ไอพวกขนมกรอบๆเนี่ยตัวหกดีเลยแหละ
นั่นแหละ
รับเด็กนี่รับเด็กอายุประมาณเท่าไหร่ตอนนั้นกี่เดือน
ก็ เด็ก ไอ้บ้า เด็กอนุบาล
โอ้ก็เด็กนี่
กับเด็กอนุบาลกับเด็กประถม
เฮ้ยเด็กมันไม่กลัวพี่เหรอ
เอาย่านเห็นยังกูว่าเป็นเสือเนาะ
<laughs> หน้าตาน่ากลัว
มึงว่ากูเป็นเสือสมิงสันติ
แล้วเด็กขำปะ
สิคำเห็นยังล่ะ
หน้าพี่เหมือนหม่ำอ่ะ
เจ๊คำเห็นยังว่าได้ไปเล่นตลกให้เด็กน้อยเบิ่ง
ถ้ามีกลิ่นยามองนิดนึงไม่ต้องทักนะ
เอามาคุยนี่ไหม
มือทายามองมา
โอ้ย
<laughs> แต่ล้างแล้วแค่จางๆ
บ่จางแต่กูว่ามึงนี่กูว่าไว้ใจได้เลยแล้วกูว่าเหลืออยู่เต็มกราบ
เออนั่นแหละ
ดีบ่ดีกูว่า บ่เป็นกินน้ำมาหรอบ่โอ้
เยโอทำไม่ได้นะ
ทำไม่เป็น
ทำเป็นกันปะเนี่ย
ทำไม่เป็นว่ะ
โอ้
โอ้
โอเคเดี๋ยวเราจะตอกไข่นิดนึง
โอเค ติดปะ
ไม่ติดไม่ติดผมแค่เคาะเฉย
ติดโอเค อ๋อแต่อาจจะมีน้ำเยี่ยมๆหน่อยนึงนะ
แล้วก็ไงตีเหรอ
ตี เอาดีบ่ให้ยาไอ้บ้าเหรออีโอ
มันจะได้เกาะเข้าไปในเนื้อ
อืม
มันจะมีความละมุนของเนื้อไข่
อือ
โอเค
ฮะแค่นี้เหรอเอาให้มันทัวในทีเออเอา
ใช่ อ๋อเหรอต้องทั่วไหม
อย่าให้มันเหียดโอ้ย
นี่ทำอะไรทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
เก็บไหม
สูตรพิเศษอีกอย่างหนึ่งแกะมาแกะออกมาแกะออกมา
อ๋อโอเค
มันคือมันไม่ได้ชุบแค่ไก่นะ
อ่าฮะ
ไอไก่ไอ
อ่า
เกล็ดขนมปังกับเนี่ยแป้งเนี่ย
อืม
ชุบยันไม้อ่ะ
อืม
มันจะกรอบยันไม้เลย
เอาเหรอ
กินได้ทั้งไม้มันถึงคุ้มไง5 บาท
มึงกินเด้อ มึงกินไหมเด้อ
เออ
กูจะกินไก่ จากสิ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาหมดเลย มาช่วยเสียบ
10อ่ะ
นี่ยังไงล่ะ
โอ้ น้อง
ครับ
อันแต่ก่อนตอนเด็กน้อยอันได้เงินไปเรียนจากบาท
ถ้าเด็กเด็กน้อยประถมจำไม่ค่อยได้ว่ะแต่ว่า
อ่า
ประมาณ40-60ไม่เกินนี้
โอ้
ยุคมันค่าของชีพไม่เหมือนกันโห
โอ้คือได้หลายเถอะวะ
พี่มันยุคแก่ยุคเก่ามันก็ต้องถูกดิ
เออกูมันแก่กูมันเก่า
ผมข้าวจานหนึ่งก็25 30แล้ว
โอ้
25 20 25แล้ว
บ่
เออถ้า
เฮา
โรงเรียนก็จะขายถูกหน่อยให้เด็กก็15 บาทอะไรเงี้ย
โอ้
ผมก็ได้ไป40-60นั่นแหละ
คือ
บางทีผมก็ขึ้นรถเมล์กลับด้วย
ได้หลายเถอะวะ
รถเมล์3.50 บาท
เอาคือไปย่างกลับ
โหไกลเฮี้ย
โอ้บ้าเฮาแต่ก่อนเฮาย่างกลับเด้
ผมเรียนพระโขนงนะ
เอาบ่
เดินกลับมาพนักการเลยนะ
เออมันอยู่ใกล้ๆบางนั้นนึง
ประมาณ10-20 โลอ่ะ20 โลอ่ะย่างไม่ได้หรอก
ขึ้นรถเนาะ
แต่ถ้าสมัยผมมาเรียน มัธยมเรียนเตรียมอุดมก็
เออ เออ
ถ้าจำไม่ผิดก็100 ถึง 120มาเนี่ย
ปาด
เพราะว่า มันโตไงมันต้องมีค่าใช้จ่ายบางทีผมก็ ต้องนั่งแท็กซี่
โอ้ย
ไป
นั่งแท็กซี่พร้อม
เที่ยวซีคอนก่อนกลับบ้าน
โอ้ ย
แต่หากับเพื่อน
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยเขาให้ไปโรงเรียนมึงหนีไปเที่ยว
ไม่ใช่หมายถึงเลิกเรียนไง
อ๋อ
เราก็ต้อง entertainment ด้วย
อ๋อ entertainment
แล้วบางวันผมก็ต้องกินเหล้าด้วย หลังเลิกเรียน
มึงเอาดีๆอ้าวไอ้นี่
อันนั้นมันพี่ ไม่ผมไม่ได้ไปกินหรอกแต่ก็ต้องมีตังค์เล่นเกมด้วย
เล่นเกมอีก
เล่นเกมชั่วโมงละ20 บาทก็ต้องมีด้วยไม่งั้นผมก็เล่นไม่พอ
โอ้ มึงใส่เงินอันนั้นโอ้โหมึงมีฮารุมาก
ถ้ากรุงเทพรุ่นผมสมัยเรียนอ่ะเขาจะมีชอบขู่กันนะว่า
อืม
มึงโดดเรียนนะ
อืม
ระวังสารวัตรนักเรียนมาตามจับ
สารวัตรนักเรียน
ต่างจังหวัดมีไหม
อ่าฮะ
มีไหม
ต่างจังหวัดเหรอ ถ้ามีก็จะมีคุณครูแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่ารอง
ครับ ไม่สารวัตรนักเรียนรู้จักไหม
สารวัตรนักเรียนเหรอ
ไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จักว่าสารวัตรนักเรียน
สารวัตรนักเรียนอ่ะพูดอะไรวะ <laughs> สารวัตรนักเรียนอ่ะจริงๆมันก็คือนักเรียนนั่นแหละ
อ๋อ
แต่มันอาจจะม.6 ม .5
อ๋ออ๋อคือรุ่นพี่
ใช่แล้วก็คือทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันทำเหี้ยอะไรได้บ้างแต่คนพวกเนี้ย
อ่าฮะ อือฮึ
โรงเรียนผมมีแต่คนเกลียดนะ ใครเป็นอาชีพพวกเนี้ยสารวัตรนักเรียนอ่ะเพราะว่ามันต้องคอยไปจับเด็กจับนู่นจับนี่แฮะไม่ติดเอาเสื้อน้องเกงเหรอเนี่ย
ไม่
ไม่มีคนชอบเลย
ไม่ต้องโรงเรียนโอหรอกทุกโรงเรียน
เออใช่ใช่
มันเกลียดไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ชอบหรอก
ใช่ใช่ใครมาพวกรักษากฎเนี่ยไม่มีใครชอบ
เออเพราะว่า คอยจับปิดเขา
แต่เราเลิกเรียนแล้วไง
อ่าอ่า
แต่เราเดินเสื้อน้องเกงอ่ะเฮ้ย
อืม
ต้องใส่กางเกงนะเดี๋ยวไม่เรียบร้อย
ทำไมไม่ต่อยทำไมไม่ต่อยมันเลยวะ
<laughs> เราก็เป็นเด็กไง
ต่อยเลยเอาทำไมอ่ะ
แล้วก็ แต่จริงๆผมเคยเห็นนะผมนั่งเล่นเกมอยู่แต่เขาก็ฮือฮากันเฮ้ยสารนักเรียนมา
เลิกเรียนแล้ว อ่า อ๋อหนีเลย
กูว่างงไม่หนีก็นั่งเล่นต่อจ่ายค่าชั่วโมงละ
อ่า
มันก็เข้ามา
อ่าฮะ
เสร็จแล้วมันก็นั่งเล่นเกมเหมือนกัน
อืม
สารนักเรียนอ่ะ
เดี๋ยวว่าทอดเฮ้ย ว่าทานหมอดไปเลยเว้ย
<laughs> นอนแล้ว
เว้ยได้สุมไฟอีกแล้วกู
อ่า
มันถือว่าได้กินนะแว่นนะ
เดี๋ยวไม่ได้กิน
มันถือว่าได้กินนะมันถือโหลงนั่นหมดเลยนะ
แล้วอันนี้พี่สำราญจะเผาใคร
ฮะ
เผาศพเผาศพ
ไฟมันแรงเกิน
อ้าวก็บอกไฟยังแห้งเนาะ
โอ้
นี่หนูไฟยังแห้งโอ้
มา
แต่พวกสารวัตรนักเรียนเขาจะมีปลอกแขนนะ
เราจะ ใช่ใช่จำได้
อ๋อเหมือนเป็นกัปตันทีมเนี่ย
ใช
เออ่ เหมือนเป็นหัวหน้าห้องอะไรเงี้ย เหมือนเป็นหัวหน้ามันจะเก๊กมากด้วยพวกเนี้ย
น่าตบหน่อยพวกนี้เนาะ
มันจะเก๊กมากนะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
อืม
มันแบบมันจะ
มันเหมือนในตำแหน่งไงในตำแหน่ง
ใส่เสื้อตึงเปี้ยกางเกงรัดก้นตึงเลยอ่ะมันจะแบบโอ้โหในระเบียบสุดๆอ่ะ
ไอ้กูรุ่นพี่นะเว้ย
แบบเหมือนคิดว่าตัวเองเป็นตำรวจอ่ะ
อ่าใช่
อันนี้ใครเป็นสารวัตรเรียนขอโทษด้วยนะพูดความจริง ลงไงนะชุบไปนะ
ตึงใช่ไหม
ตึงตึง
โอ้แม่งตึงจัด
ตึง
ไม่รู้จะตึงทำไมก็ไม่รู้
บ้าเหรอเขามอบไอ้ตำแหน่งหน้าที่ให้แล้วไง
บ้าอำนาจอ่ะ
เออใช่
ถ้าพี่เป็นสารวัตรนักเรียนนี่จะทำไม
โอ้ไม่เอาถ้าเขาไม่เป็นไม่เอาเลย
นะ
ไม่เอาไม่ชอบ
แต่พี่สามารถกินเหล้าในเวลาเรียนได้เลยนะ
เอ้ยบ้า ใครจะกินเป็นว่าชั่วโมงนั้น
แต่เด็กสมัยนี้เชื่อพันร้ายแม่งน่าจะพกไปกินโรงเรียน
สมัยนี้เหรอไม่หรอกสมัยนี้ส่วนมากจะเป็นอันนี้มากกว่าไอ้อะไรนะบุหรี่ไฟฟ้า
บุหรี่ใช่บุหรี่
ใช่บุหรี่ไฟฟ้า ไปแล้วโต๊ะไปหมดแล้ว เปลี่ยนหมดแล้ว
มันก็ต้องมีบ้างทำอาหาร
โอเคครับ
เอาเลยป่ะ
อาจารย์นั้นมาฟังนี้
ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่ดีนะให้เนื้อไก่เยอะนะ
เออ แมน
เยอะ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 
หลายอยู่เลยไปไกลๆต้องคุณ เออ เฮ้ย เอาเรื่องวะน้อง
ตอนเด็กๆโรงเรียนพี่มีไหมมันจะมีประมาณวันหนึ่งอ่ะเขาจะให้เรียกไปหอประชุมใช่ป่ะ
อะไร อืม
แล้วเขาก็จะมีพระมาเทศ เคยไหม
อ๋อมี
แบบวันแม่หรือวันอะไรเงี้ยแล้วว่าเคยซึ้งๆเลย
สิมีพระมา อ่า
แล้วก็จะร้องไห้ร้องอะไร
มี
เออพี่เคยไหมเคยร้องไห้ไหม
เคยลองให้บ่จำบ่ได้ปะ ไม่จำบ่ได้ปะ
<laughs> ไม่สำนึกบุญคุณแม่เลยเหรอ
ไอ้สำนึกอะสำนึกอยู่แต่จำบ่ได้ว่ามันห้องให้หรือบ่ห้อง
เออแต่จริงๆนะ
จำบ่ได้
เทศร้องไห้กันทั้งหอประชุมอ่ะ คือแบบ
นี่เพราะว่า
เขาจะพูดถึงเรื่องแม่อะไรเงี้ย
เขาสิว่าบทออกลึกซึ้ง
ใช่ว่าแม่กว่าจะ คลอดเรามานี่เจ็บยากลำบากแค่ไหน
แมนถูกต้อง
แล้วก็มาทำตัวงี้
ใช่อุ้มท้อง
มากินเหล้า
ใช่
มาเสพยา
ใช่ ใช่
<laughs>
มึงประสบการณ์คงมีให้ผลฝ่าย
เออ เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
มึงกับพริกดีๆตีละมึงกับปากปนกันหมดแล้วโอ้ยหนอ
เอามาทำ
โอ้
ปลาปนหมดแล้ว
ย มึงกับที่ พริกทีละอันก็ได้
เฮ้ยผมว่าเกลียดขนมปังยังน้อยอยู่อ่ะใช่ไหม
คือมันก็ได้อยู่นะโอ้
พอถ้าพี่ไม่เคยกินนะดิหน้าโรงเรียนมันท่วมเลย
เคยก็เคยกินอยู่ อ๋อได้ละสิ่งหนึ่ง
แถบหนึ่ง
เฮ้ยหอมอ่ะหอมหอม ปาด เล่น โอเคโอเคโอเค
อ๋อรู้แล้ว แม่
ไม่เดี๋ยวถ้าไม่งั้นจะเอาตังค์ไว้ดีๆเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮียพิงไว้ดีๆ
เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮีย
เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮีย
อ๋อเดี๋ยวเฮีย
ไม่ต้องเดี๋ยวหรอกเฮียอยู่แล้วไม่ต้องเดี๋ยวหรอก
อ๋อนึกว่าเองด่ามันว่าเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮีย
หูหาเรื่อง
นี่จะบอก
มันเฮียมันเฮีย
ให้เห็นมิยูมันกินข้าวป่ะ
อ่าฮะ
เห็นมิยูมันกินข้าวไหม
ทำไมอ่ะ
ข้าวนิดนึง
นี่อะไรนิดนิว
อะไรนะพูดอะไรนะ
ข้าวนิดนึง
อืม
ไก่นิดนึง
อ่า
ซอสแม่งคุกแดงทั้งชาม
รอ
จริงอ่ะ
เด็กมันชอบซีนซอสเยอะ
อ๋อ
เฮ้ย
ชอบซอสชอบซอส
ใช่เด็กมันอ่ะมีข้าวกับซอสก็กินได้แล้วเนื้อสัตว์ไม่ต้อง
ขาดละ เฮ้ย
อ่าฮะ
มี
มันไม่เนี่ยเพราะว่ามันไม่อร่อย
แต่เด็กเขาชอบพ่อ
เหรอโอ้
ตอนพ่อเป็นเด็กพ่อ
ว่า
ก็เด็กเขา
ไม่ชอบเหรอ
ไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs> พ่อเรียนหนังสือด้วยใช่ไหม
เอ๊ะ ไอ้โห เด็กมีความรู้เด็กมีความรู้
จบอะไรนะพ่อมศ6มศ3
ชั้นสอง
คืออะไรอ่ะ
ป.4
ป .4
อ๋อจบป .4 ใช่ไหมก็ยังมีความรู้สมัยก่อนมีอย่างนี้ขายไหมพ่อหน้าโรงเรียน
ใช่ ไม่มี
ไก่ทอดเนี่ย
ไม่มี
ชุบเป็นขนมปัง
ไม่มีเลย
แล้วมีอะไรขาย
โอ้มี
เขาพูดง่ายๆว่าที่ก็ไส้กรอกย่าง
อ๋อไส้กรอกมีมาตลอดทุกยุค
ไส้กรอกทอดไส้กรอกย่าง
กูพูดอะไรทุกยุคทุกยุค
ทุกยุค
มึงก็ไม่ต้องรีบหรอก
<laughs> น้ำชงน้ำโค้กมีใช่ไหมมีปกติอยู่แล้ว
น้ำโค้กอ๋อน้ำโค้ก
น้ำขายหน้าโรงเรียน
น้ำโค
น้ำหวาน้
กไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีแต่ไอเนี่ยไอสับปะรดมีแน่
สับปะรดคืออะไรปั่นเหรอ
สับปะรดน้ำส้ม สับปะรดที่เขาสับ
อ๋อ
อ๋อ
เขาต้มใช่ไหม
อืม
อ่า
ต้มให้มันเป็นกลิ่นสับปะรดเราก็ไม่รู้ต้มหรืออะไรนะแล้วเขาก็สับสับปะรดใส่แบบ
อ๋อ แล้วก็กินเหรอน้ำเหรอ
นั่นแหละ ใช่แก้ว50 ตังค์
โอ้50 ตังค์ใช่ใช่
อืม
สมัยก่อนถูก
อ๋อเขาต้มมาน้ำสับปะรดมาใส่แก้วเหรอ
แดกน้ำแก้วเดียวหมดไปครึ่งแล้วได้ไปบาทเดียว
<laughs> เดี๋ยว
เออ
เอากินทำไมสู
ได้ไปบาทเดียว
ชิมทำไม
นะ
เอากินเลยฮะ
เอาเลยถ่ายยังเดี๋ยวนี้
มาพ่อ
เอาพอ
คือนี่คืออย่าง
กลุย
กลุย กลุย กลุยกลุยคืออะไรครับ
กล้วย
คืออะไรกลุย
กล้วย กล้วยกล้วย
อะไรอะ
กล้วยทอด
ไกลไกล
เอาไก่โอ้โห
นี่พ่อต้อง
มึง
คุณเฮ้ยวัน
จิ้มด้วย
ไอโอ
นี้โอมเป็นไรวะ
มึงพูดเมื่อกี้ถ้าแปลเป็นภาษาสวยนี่คุยเลยนะ
จริงเหรอ
เก่ง
กลุยกลุยนะ
ไกลไกล
ผมพูดกลุย
ไกลไกล
อ๋อ
ตอนหลัง
ไกลไกล
ไกล
นั่นแหละ
ไกลแล้วไกล
ถ้าแปลเป็นภาษาสวยนี่คุยเลยนะ
อ๋อไก่
งั้นผมจะไปสุรินทร์อีกครั้งแล้วผมไกลไกลไกล
โดนไปแน่
ผมจะลองดู
เขาเรียกไก่พ็อปใช่ไหม
นี่พ่อต้องจิ้มด้วยต้องจิ้มด้วย
ไก่พ็อปใช่ไหม
อกไก่ชุบเป็ดขนมปัง
เป็ดอีกแล้ว
เฮ้ยนี่ยากอะไรวะ
อย่างวะน้อง
กูว่าปิดอะกูว่าปิดอะวันนี้ลิ้นมันพันไปหมดแล้ว
โอ้ย
ชุบเกล็ดขนมปัง
บอกแล้ว เออ
จิ้มพ่อ นี่จิ้ม
จักไปกินนี่ยังดอกเว้ยเว้าก็เว้าอยู่ผู้เดียวจักย่านไผเว้าเสียงบุ
ฉ่ำๆเลย
เออ ใจเย็นน้อง
รสชาติเหมือนตอนเด็กเลย
เหรอ
พ่อไม่เคย
ใช่อย่างนี้เลย
แต่ตอนเด็กน้อยผมบ่เคยเจอเลยนะนี่บ่มี
พ่อไม่เคยได้กินนะ
ขออนุญาตเอาลงก่อนเด้อ
แล้วเป็นไงพ่ออร่อยไหม
อร่อย มันเป็นเนื้อไก่พ่อชอบปีกไก่
แล้ว อ๋อปีกไก่ไม่มี
ปีกไก่ขาไก่
อันนี้จะแบบเป็นเนื้อล้วน
นี่เนื้อล้วนแบบเดียว KFC
ใช่ใช่ KFC ก็มีหลายส่วนอ่ะพี่มรานลองดู
ไผซิมเบิ่ง
ไอ้ที่ว่าเย็นเลยแล้วเนี่ยจิ้มซอสเยอะๆเนี่ยเหมือนเลยอ่ะ
แต่ภาพรวมก็อร่อยนะ
อร่อยอร่อยเพราะว่ามันได้ซอสด้วย
เนาะ ที่เขาเรียกพับไก่พับไก่เหรอ
ประมาณนั้นคล้ายๆกัน
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
แต่ว่าอันนี้มันเป็นซอสมะเขือเทศใช่ไหมถ้าเด็กจะโอเคแต่ถ้าเป็น
ใช่
ซอสพริก
เราก็คือมันจะชอบรสจัดหน่อยก็ได้
ซอสพริกหวาน ต้องซอสพริกซอสพริกหวาน
อืม
แต่ original จะเป็นมะเขืออย่างเดียว
มันจะมีซอสพริกเค็มกับซอสพริกหวาน
อืม
เนี่ยแต่จริงๆไก่มันไม่ได้มีรสชาติเลยนะแป้งมันก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรมากเนี่ยมาได้จากตรงนี้
อ่า ใช่
ประถมมัธยมกินได้หมด
บ่ต้องเด็กผสมเด้อซุมื้อนี้คันเฮาไปเห็นคันเฮาหิวเฮาก็ซื้อกินมันก็โอเคอยู่นะ
บอกตรงๆว่า อันเนี้ยเยอะกว่าตอน5 บาทตอนเด็กกินอีก
หลายหลายนี่หลายเร็ว
เยอะกว่าอีกเนี่ยกินไปอิ่มเลยเนี่ยอันเดียวเนี่ย
หรอ
ตอนเด็กๆกินไม่อิ่มนะแม่งบางแต่ปกติย่างเรียนอ่ะขาย5 บาทแต่จะแบนกว่านี้
อ๋อ
เนื้อไก่มันจะน้อยๆ ใช่
เพราะว่าที่ว่าคุณชู่ว่ามันต้องบีบว่ามันต้องเสียบไม้แล้วก็ต้องบีบให้มันแบนๆนะแบน
ไม่รู้มันทำยังไงแต่มันแบนมากเลยมันจะเน้นแผ่ๆเอา
อืม
เน้นแผ่
เขาขายเขาก็ต้องเน้นกำไรหน่อยโอใช่ไหม
ๆครับ ใช่
ก็พูดง่ายๆว่าลงทุน5 บาทกำไร5 บาทนะ
อืม
ใช่ก็แต่ขายเด็กๆก็ไม่รู้เรื่องหรอกเด็กก็กินเอาอร่อยก็พอแล้วเด็ก
นั่นแหละ
แมน
ไม่มาอุ้ยได้น้อยหรอก
ใช่ใช่ ใช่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 
เด็กมันหิวไงให้
เด็ก
ใช่
ออกมาก็คือแบบ
เด็กไม่มีแบบว่า
แล้วเด็กแม่งโง่ด้วยสมัย
มาหัวหมอหรอก
ก่อนเนี่ยเด็กแม่งโง่
<laughs>
เช้ามาแม่ก็ขอตังค์ไปโรงเรียนใช่ป่ะเด็กก็กินกินกินเย็นกลับมาก็มาขอ
เออ เออใช่
เนี่ยสมองมันถึงได้เป็นอย่างนี้ไง
มัน
พูดอะไรก็บอกขอชัด
<laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยด่าไอโอเหรอ
ใช่ใช่เด็กตอนเด็กเราไม่คิดหรอกแพงไม่แพงเพราะเรามีตังค์
เออ เออ
พ่อให้แม่เรามาทุกวัน
เฮ้ยแต่พ่อคิดว่ะ
เหรอเราคิดว่า
อืม
เรามี40เนี่ยเรามาซื้อแค่นี้5
อืม
บาทเราไม่สนใจหรอกได้เยอะได้น้อยก็กูจะกินอ่ะเออนะแต่พ่อ
เออ อืมอืม เนอะ แต่สมัยก่อนที่พ่อ
ต้องคิดใช่ไหม
คิดว่าเนี่ยจะกินอะไรวะจะกินอะไรวะ
ใช่ไหม
แล้วถ้าไม่เอาข้าวไปก๋วยเตี๋ยวแม่งก็บาทนึง
หมดเลย
หมดเลย น้ำก็ต้องไปกรอกนะ
หมดเลย
ก๋วยเตี๋ยวบาท
อดเสพยาเลยวันนั้น
เออใช่
<laughs> สมัยก่อนถ้าพิมรันเขาจะพูดเรื่องห่อข้าวเขาจะมีปลาแดงวันนั้นอ่ะ
ครับ
คลุกข้าวไปกินคลุกข้าวไปพ่
ปลาแดงปลาแดง ปลาหวานปลาหวาน
อแม่ทำพวกอะไรให้
บ้านนอก
อะไรอ่ะ
บ้านนอก
เอา
อ่ะ
เอา
เอาพ่อคนในเมือง พ่อคนในเมืองไหนลองเล่ามาสิ
พ่อกินอะไรพ่อกินอะไร
กินปลาแดง
อ้าว
อ้าว
เหมือนกันเหรอ
ของพ่อเนี่ย
เออ
ไข่ออกจากตูด
ไข่
ทุกวัน
ไข่ไก่
ไข่ออกจากตูด
อ๋อกินไข่ไก่
เช้าก็ไปแล้วไปล้วง
อ๋อไข่แดง
จากตึกที่มันไข่อ่ะ
อ๋อคือเลี้ยงไก่
ไปล้วงตูดไก่เลยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่สองคนก็สองใบเอ้ย ที่มันไข่โอ้โหมึงก็พูดซะ
เอาพ่อแล้วมันมีทุกวันเลยเหรอ
ฮะ โอ้โหที่บ้านก็คือเพื่อนไงว่าสมัยก่อนไม่ต้องไปซื้อก็คือไปล้วงเนี่ยแหละแบบต๊อกนี่แหละ
อ่า
อืม
ก็คือถ้าสองคนเนี่ยก็สองใบแม่ก็จะต้มให้ทุกวัน โอ้โห มันกระเด้งอย่างปิงปอง
ทำไมอ่ะเหนียว
<laughs>
ต้มนาน
ก็มาแช่น้ำตาลอยู่ไอ้มันแช่น้ำปลาอยู่ใช่ไหม
อ๋อ อืมอืม
พอตกเที่ยงอ่ะโอ้มันก็แข็ง
อืม
โอ้
ทำไมต้องเอาไปแช่น้ำปลา
เห็น เองต้องเข้าใจไหมว่าข้าวอันหนึ่งใช่ไหม
อ๋อไม่ได้มีรสชาติ
อืม
แล้วก็สมมติว่า พ่อกับพี่ชายใช่ป่ะกับบุญยงเนี่ยก็ปิ่นโตมันก็มีสามชั้นใช่ไหม
อืม
อืม
ไข่สองลูกใช่ป่ะ
อืม
อืม
แล้วน้ำปลาใส่ไปเลยแล้วก็มันก็ดองอยู่ในน้ำปลาแล้วก็ข้าวสองกระปุก
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ
นั่นแหละ ตอนเที่ยงก็มากินกันพอมาตอนหลังๆเริ่มรวยแล้วไม่เอาดีกว่า
โอ้ยเริ่มรวยอ่ะเริ่มพอตอนเริ่มรวยกินอะไรพ่อ
นี่แล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวไง
กินก๋วยเตี๋ยว
เออ
บาทหนึ่ง
บาทหนึ่ง
อ๋อก็คือไปกินก๋วยเตี๋ยวที่โรงเรียน
ขน มเหรอ
อ่าฮะ
เลียเพื่อนเนี่ย
โอ้โห
เอ้า
อ๋อเหมือนติงิดเฮ้ย
เพื่อนรวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเอ้ยอย่างเงี้ยเอ้ย
หลอยเพื่อน
ไม่ใช่
ขอกินด้วยขอกินด้วย
เราไม่ต้องขอมันหรอกเพื่อนแม่งรวย
อืม
โอ
เราก็แบบ
อ๋อ
้
แก๊งเราไง
อ๋อเฮ้ย
ไอคนนี้รวยอย่างเงี้ย
อ่า
แม่งได้เงินมาวันเป็นร้อยเลย
อ้าวโห
อืม
เราก็เหมือนกับมือปืนอะ
เฮ้ย ร้อยสมัยก่อนอะนะ
เป็นร้อยเยอะนะพ่อเขาถามเลย
อร่อย
นะผมว่าก็อร่อยอร่อย
ยอมรับว่าอร่อยโหนี่5 บาทขายไม่ได้แล้วนะต้องมีถึง7 บาท8
หลาย
บาท
มันหลายพูดพ่อเป็นไง
นี่ถ้าเกิดคลิปเรายาวนะถ้าเกิดเรายังไม่ปิดนะเราไปวางหน้าบ้านอะให้เด็กมาหยิบได้เลยแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะยาว
อ่า เออใช่
ตั้งว่าหน้าก็ได้
อ่า
เดี๋ยวพ่อเรียกเด็กเอง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เด็ก
พอดีวันนี้มันโรงเรียนหยุด
เด็กมันเดินผ่านอ๋อ
เออเออใช่โรงเรียนวันนี้โรงเรียนหยุด
ปกติมันจะมีเดินผ่านหน้าบ้านตลอดไงก็แจกไปเลย
เออ
แต่นี่พ่อก็แจกได้นะ
แจกไหนอ่ะ
หน้าหมา
ถ้าไม่ใช่พูดง่ายว่าเราก็เอาไปให้คนก่อน
อ่าได้ได้ได้พ่อได้พ่อ
อ่า
แต่พูดง่ายว่าหมาพ่อก็ชอบ
ได้พ่อ
ป่ะ
ได้ได้โอเค
พี่น้องกันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายๆด้วยครับเด้อก่อนจากกันก็ไม่มีอย่างหลายฝากไว้คือเก่ามักสำราญในนอยแต่ให้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือนี้ EP นี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครั
สวัสดีครับ
ครับ
บโคตรมัก
เย้